ของเราเองนะครับ วันนี้ กิจกรรม เราห่างหายกันมานานในเรื่องของการปรึกษาหารือใช้ว่าปรึกษาหารือแล้วกัน ใช้ว่าประชุมปรึกษาหารือในเรื่องของตลาดชุมชน ตลาดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดตลาดหอโหวดเอาง่ายของเราเองนะครับ หลายเป็นส่วนหนึ่งของตลาดชุมชนของเราเองอยู่แล้วนะครับสำหรับตลาดชุมชนต้องขออภัยวันนี้ไปร่วมงานอีกสองกิจกรรมก่อนหน้านี้นะครับ อีกสองกิจกรรมก่อนหน้านี้ก็เลยได้มาร่วมกับพวกเราเลทไปนิดหน่อยนะครับต้องขออภัยบ้าง เราได้มีเส้นทางแบบยาวๆตลอดแนวถนนใหญ่ๆมาก แต่เรามีขนาดประมาณ สี่สิบ กว่าล็อก สี่สิบสอง ล็อก สี่สิบสอง ล็อก ซึ่ง แต่ละล็อกเนี่ยก็กระจายไปตามท่านนพพลเขตคามนะครับ ล็อกจะเป็นล็อกของชุมชน
เขาเจ้าขอ
ตามกติกาของเราคือชุมชนละสองล็อก ชุมชนละสองล็อก ก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนคุยกันเอา คุยแต่ที่ผ่านมาโอเคลงตัวแล้ว
เขาเจ้าขอหยังเอาไปตัดภาพเป็นภาพรวมหาให้แหน่เด้อ
ก็มีปัญหาต่างๆ
เอาเมมให้ข้อยแหน่เด้อ
บ้างบ้างนิดหน่อยเรื่องสินค้าเรื่องการขายเรื่องต่างๆ ก็ค่อยๆแก้ไขกันไปเพราะเจ้าหนึ่งก็สองสามคนนะ คนหมู่บ้านคนเป็นร้อยอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าขายเต็มๆนะครับ อาจจะมีข้อ ขัดแย้งกันบ้าง หรืออาจจะมีข้อที่จำเป็นจะต้องปรับปรุงกันบ้าง ก็ไม่เป็นไรก็ว่ากันไปนะครับดูแลอยู่ตลอดเวลา ผมฝากนะครับว่าตรงนี้เนี่ยถ้าพูดถึงว่า ตลาดชุมชนของเราเองเนี่ยเหมือนผมบอกเมื่อสักครู่ว่ามันใหญ่ไหมถนนเป็นยาวเป็นเส้นเป็นเหมือนตลาด ตลาดงานงิ้วไหมเหมือนของเราเนี่ยหรือตลาดนั่งในเมืองไหมไม่ขนาดนั้น ผมว่าทำเลที่ ที่เหมาะสมเป็นที่สุด ที่เหมาะสมเป็นที่สุดตอนไม่ว่าผู้มาท่องเที่ยวหรือเด็กนักเรียนสำคัญคือเด็กนักเรียนตอนนี้เนี่ยเขามีภาควิชาบังคับว่าเรียนต้องไปศึกษานอกสถานที่เอาง่ายสุดมาศึกษาหอโหวดเนี่ย เด็กนักเรียนบางทีมาเป็นเป็นพันๆคนสองสามโรงเรียน อันนั้นคือกลุ่มของเราทั้งนั้นเลย ทุกร้านค้าเอาด้วย ผมก็จะ ก็จะสู้ต่อให้หมายถึงว่ายังไง พื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่ของทาง ของทางกองสวัสดิการสังคม ไม่ใช่พื้นที่ของทางกองสาธารณสุขที่ผมดูแลอยู่ แต่เป็นพื้นที่หอโหวดซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถ้าพูดถึงนะ เขาไม่ได้ทำทำเกี่ยวกับกิจกรรมในเรื่องค้าขายแบบนี้หรอกขายอยากให้ผลิตภัณฑ์ชุมชนได้มีอาชีพ อยากส่งเสริมอาชีพชุมชน ก็เลยผลักดันท่านนายกบรรยงเอาด้วย ก็เลยผลักดันจนเกิดตลาดแห่งนี้ขึ้น แต่แน่นอนถ้าตลาดแห่งนี้เกิดปัญหา เกิดปัญหาไม่ร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ร่วมด้วยเป็นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ไม่ร่วมด้วยที่จะพัฒนาที่จะเอื้อหนุนซึ่งกันและกันเกิดปัญหาเกิดขึ้นมา ทางหอโหวดก็พร้อมที่จะเอาพื้นที่คืน มีข้าวหนึ่งเขาจะเอาคืนพร้อม เพราะว่าในวัตถุประสงค์ของหอโหวดไม่ได้เห็นจังสั้น หอโหวดนี่เป็นพื้นที่ของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์บอกตรงๆนะฮะเราได้วัตถุประสงค์ของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นี่ให้เป็นตลาดมันมันเป็นวัตถุประสงค์ของเพิ่นแต่ว่าอันนี้เอาเฮาใส่วิธีส่งเสริมอาชีพบ่มีค่าเช่าเห็นว่าบ่มีค่าเช่าส่งเสริมอาชีพคือไผเสียค่าเช่าบ่มีนะบ่มีคือเสียค่าเช่าให้พงดิก็เลยตั้งตรงนี้ได้แต่ว่าเขาก็จะมีข้อกำหนดคือเอาไงเขาพร้อมที่จะเฮ็ดตามวัตถุประสงค์ไหมถ้าเฮาบ่สอกันอยู่ถ้าเฮาทะเลาะกันถ้าเฮาบ่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันบ่พึ่งพาอาศัยกันบ่ถอยที่ถอยอาศัยกันมันพร้อมที่จะยกเลิกพร้อมที่ยกเลิกเสียดายเลยผมเฮ็ดหยังบ่ได้เด้ให้เหมาะสมแค่ละให้เหมาะสมแค่แค่นี้ก็พอแล้วนะครับแค่นี้ก็พอแล้วกะซอยกันไปซอยกันขายหรือซอยกันเอ่อเขาบอกว่าดูแลเห็นว่าคราวที่แล้วนี่ที่เขาไปขายใหม่ๆนี่ก็ว่าได้เก็บกวาดนี่ก็สมมุติเนาะเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ว่าได้เก็บกวาดพื้นก็เป็นเอ่อรอยน้ำมันทอดน้ำมันทางกองสาธารณสุขก็ไปล้างให้เพิ่นก็ล้างก็ออกจนหลังๆต้องเอาแผ่นไวนิลมารองจังซี่แหมฮะถ้าเขาเฮ็ดตรงหันหกถ้าเขาเฮ็ดตรงหันสกปรกหนึ่งล่ะบ้านเมืองเขาก็บ่สวยงามสถานที่ท่องเที่ยวบ้านเมืองก็บ่สวยงามสองล่ะเขามีเหตุผลที่จะให้เขาบ่ขายผมเลยว่าบางเทื่อผมได้ยินจากพงขึ้นมาเนาะโอ้ยมีประเด็นกันอีกแล้วประเด็นนั่นประเด็นนี้อีกแล้วผมว่าอืมถ้ามีประเด็นเขาเอาเขาเขาห้ามเอาห้ามเอาอาหารที่เป็นแฟรนไชส์เนาะแฟรนไชส์มาขายก็ต้องห้ามว่าแม่นเอาเอาลูกชิ้นนายอะไรต่างๆแฟรนไชส์มาขายสิเขาก็ต้องห้ามเขาก็ไม่ย่างต้องห้ามแต่ว่าจะไปซื้อร้านตัวเองนี่บ่ว่ากันผมเข้าใจว่ามันสมัยนี้ต้องมาหมักหมูเองเฮ็ดลูกชิ้นเองมันมันไม่ไปเฮ็ดอยู่แล้วนะครับอาหารคือกันถ้าเป็นอาหารที่ว่าเขาเฮ็ดออกมาเป็นสินค้าของเขาเองสินค้าของชุมชนเองอันนี้ผ่านแน่นอนไหมฮะอันนั้นเขาบ่ให้เราอีกอันหนึ่งที่เคยคุยกันเรื่องมันเป็นตลาดอาหารเนาะตลาดอาหารตอนนี้เนี่ยโอ้โหถึงไสแล้วตลาดอาหารถ้าตลาดอาหารหรือสินค้าชุมชนสินค้าชุมชนสินค้าชุมชนนี่เช่นไม้กวาดของธนาคารจังเสียเพิ่นเฮ็ดเองอยู่แล้วผมจะซื้อหลายเพิ่นก็ไม่ผมก็บ่ให้ผมซื้อผมจะซอยเพิ่นซื้อจักสิบอันผมว่าจะไปหลายเถอะร้องค่อยๆมาซื้อกับผมก็ได้ว่าซั่นเลยได้มาหาอัน